ครับ วันนี้พี่หมอจะมาทำการอ่าน ตอบตัว message ใน inbox ของตัวแฟนเพจขอคืนไม่ได้ขอทานนะครับ มีคนมากมายตกทุกข์ได้ยากนะครับ เดี๋ยวเราลองมาอ่านกันคน2คนดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพิ่งส่งมาล่าสุดนะครับ ก็คือจากคุณหนูวาดนะครับ ส่งถึงพี่หมอนะครับ เครียด ถึงเครียดมากที่สุดไม่มีทางออกทางตันหมดแล้วค่ะ น่าจะตายก่อนได้เงินประกันสังคมนะคะ หมดทางเดินแล้วจริงๆค่ะ รอประกันสังคมช่วยเหลือมาเป็นปี ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย พี่หมอก็เลยตอบนะครับว่า เสีย อย่าคิดมากนะครับ ก็ ให้ทำสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับที่เห็นข้อความนี้ หรือแม้กระทั่งคุณหนูว่านะครับ ออกมาทำอะไรสักอย่างสองอย่างกับพี่หมอดีไหมครับ พี่หมอตอบไปแล้วนะครับ แล้วก็จากคุณเห็ดนางฟ้านะครับ คุยกันบ่อยๆนะครับเขาบอกทักค่ะเอาผมพี่หมอก็เลยตอบครับอ๋อครับ ขอถามหน่อยค่ะ แม่ผมตาย ขอถามหน่อย ครับ แม่ผมตาย 3-5 ปีแล้ว ผมยังไม่ได้ไปขอประกันสังคมจะได้ไหมครับ พี่หมองงมากเลยครับว่าทำไมถึงไม่ไปขอนะครับ ก็เลยถามกลับไปครับว่าเหตุผลที่ไม่ไปรับเพราะอะไรครับ ผมยังไม่เคยไปทำเรื่องครับ เสียประมาณ 7 ปี เขาก็ยังไม่ได้ตอบคำถามพี่หมอ พี่หมอก็เลยถามไปอีกทีนึงครับ เพื่อให้เขาตอบนะครับ เหตุผลใดที่ไม่ไปทำเรื่องครับ หรือก็เลยสงสัยว่าเพิ่งทราบหรอครับ ผมเพิ่งรู้เรื่องการทำเรื่องอย่างนี้เพิ่งรู้ได้ครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่เงิน 50,000 บาทไม่ได้แล้ว 7 ปี พี่หมอว่า ไอ้เงินค่าทำศพเนี่ยต้องคุณแม่ต้องเป็นผู้ประกันตนขณะนั้นนะครับ เป็นสิทธิ์ยังไงก็ควรจะได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้คุณแม่ก็ไม่ได้บอก งั้นก็เลยแนะนำนะครับ ว่าต้องแจ้งเขาให้ครับรับรู้ครับ เขาบอกเกิน 2 ปีแล้วเขาเลยไม่ให้ ได้แต่เงินสมทบ ก็อันนี้ไม่ยุติธรรมจริงๆ อันนี้ไม่ยุติธรรมเช่นกันครับ แล้วควรจะได้แล้ว ก็ควร จะได้ เงิน สงเคราะห์ การตาย ด้วย นะครับ เดี๋ยวพี่หมอก็จะแอดนะครับ ไปแอดตัว คลิปนะครับของ ตัวที่พี่หมอทำไว้นะครับ ว่าคนเมื่อตายได้เงินอะไรบ้าง เราจะต้องพยายามทำให้ได้แบบว่า ทุกๆส่วนเลยนะครับ บางคนไม่รู้นะครับ พี่หมอหวังว่า เงิน3อย่างเนี่ยเขา
จากกรณี
ควรจะฟังนะครับ แล้วก็
ไม่ใช่จากกรณี
เขาก็ควรจะเดี๋ยวพี่หมอจะแอดไปด้วย นะครับ ก็ เงินตายมี3อย่างครับ ลองชม กัน นี่ครับ
คนผู้ประกัน จะได้ ในกรณีเสียชีวิต
ก็ใครที่ไม่เคยดูนะครับก็มาดูเงิน3อย่างที่หมอได้ตามคลิปนี้นะครับ
933นะขึ้นอยู่กับจำนวนที่คุณส่งมา
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ